ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมบ้านสวนคริปโตนะครับ บ้านสวนคริปโตฝนตกแล้วน้ำเริ่มเต็มสระนะครับ วันนี้จะมาพามาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้เดือนที่แล้วนะครับ รอดนะครับ ต้นนี้ไม่ได้คุมสแลนนะครับ เพราะว่าอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ ก็รอดนะครับตัวนี้นะครับหวังว่าเขาจะรอดแล้วก็โตนะครับ ให้ผลผลิตต่อไปนะครับ น้ำเต็มสระเลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไปเยอะนะครับ เน้นของกินนะครับ ต่อวันนี้ก็มาตัดมะพร้าวด้วยนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ วันนี้ก็เอา มะละกอแขกนวลศรีสะเกษมาลงนะครับ ตัวนี้เป็นส้มโอ ทองดีนะครับ ทองดี นี่ก็เป็นน้อยหนาหนังภูพานนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็น ฝรั่ง ไทยไส้แดงนะครับ แนวนี้เราจะเห็นนะครับ จะปลูกทองอุไรไว้นะครับ รอดแน่นอนนะครับฝนนี้ น้ำเต็มสระเลยนะครับ นี่ทาง ไปนะข้างในเป็นท้องนาและก็บ้านชาวบ้านนะครับ ช่วงนี้น้ำเต็มสระนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้เจริญงอกงามดีนะครับ นี่ต้นนี้ต้นหว้านะครับหว้ายักษ์อินเดียอีกแล้วนะครับ เน้นเพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็เป็นอาหารให้สัตว์ด้วย พวกกระรอกนะครับ นี่ลุงหมีก็มาตัด มะพร้าว น้ำหอมนะครับ ตัดไปแล้วนะครับทลายหนึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออีก เยอะพอสมควรยังเล็กอยู่นะครับ ให้เขาโตไปก่อน ครับ ก็มะพร้าว วันนี้ก็มี ปลาบ้างนะครับ ก็ลงปลาไว้บ้าง ปลาบงปลาบึก ตะเพียน ปลาคาร์ฟ ลงไว้นะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันก็ต้องมีปลานะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บรรยากาศดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นยูคาลิปต์ของ ไร่ข้างเคียงนะครับ ปลูกไว้นะฮะ ก็ข้างในก็หญ้ารกแล้วครับ เพราะว่า ฝนมันตกเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ตัดแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับ เพราะเมืองไทยยังไงหญ้าต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวหน้าเข้ามาตัดอีกทีหนึ่ง นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ อากาศดีนะครับ ก็หวังว่าฝนจะให้ฝนตก ติดต่อไปเลยนะครับ5-6 วันตกทุกๆวันเลยนะครับ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลำไยนะครับ ลำไย ต้นลำไย เดี๋ยวพักก็คงจะออกได้ทานกันนะครับ เดี๋ยวจะซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับ ก็ มะพร้าวเต็มคอเลย ครับกระรอกลอยกระรอกเขากินครับไม่เป็นไรเอาแบ่งๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหมีด้วยเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆ ฝากด้วยนะครับ ลุงหมีเกษตรช่างท่องเที่ยว ลุงหมีเกษตรช่างท่องเที่ยว ลุงหมีเกษตรช่างท่องเที่ยวนะครับ บ้านสวนคริปโตนะครับ เจอกันใหม่ครับ EP หน้า สวัสดีครับ